สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีลายนี้สำหรับมือใหม่หัดถักเลยนะคะ มันเป็นลายง่ายๆ แต่ถ้าเป็นคนที่เริ่มหัดถักเนี่ย ก็จะจะจะบอกว่ามันง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายนะสำหรับคนที่ยังไม่เป็นเลยอะนะคะ แต่รับรองว่าถักลายนี้ไม่ท้อ มันจะมีอยู่แค่สองแบบเอง แบบที่มันเป็นพอสองคอนะคะ กับแบบที่มันเป็นโซ่ ด้ายที่ครูใช้สาธิตมันจะมี ครูจะมีสำหรับงานสอนแล้วก็จะมีพิเศษในเรื่องด้ายให้ถ้าใครสนใจนะคะสำหรับด้ายที่ครูใช้ในการสาธิตครั้งนี้นะคะ จะเป็นด้ายเส้นใหญ่ ประมาณนี้ คือมันจะใหญ่กว่าซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบประมาณเท่าหนึ่งมั้ง อันนี้ซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบนะคะ อันนี้ด้ายที่ครูใช้ในการสาธิต คือใช้ในการสอนถักเสื้อด้วยแหละ เพราะว่าลักษณะด้ายมันจะใหญ่หน่อย มันจะทำให้เราถักได้เร็วนะคะสำหรับมือใหม่หัดถักนะ ถ้าเป็นซัมเมอร์ก็จะประมาณนี้ อันนี้ซัมเมอร์ยี่สิบด้ายที่ครูใช้จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครถักตามไม่มีด้ายแบบนี้ก็ใช้ซัมเมอร์ยี่สิบเส้นคู่ก็ได้นะคะ ลายนี้จะเป็นลายสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะ เป็นลายง่ายๆนะคะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นถักโครเชต์เราจะเริ่มต้นกันด้วยโซ่นะคะสำหรับวิธีที่ครูสอนโซ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ควักขึ้นมาแล้วก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้ แล้วก็พันมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลอดห่วงมา อย่าเพิ่งปล่อยนะคะ อีกหนึ่งครั้ง ทีนี้เราก็ปล่อยได้ ก็จะได้แบบนี้ละ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ง่ายๆเลย ก็คือมัด มัดอย่างนี้ ให้มันได้ปม ดึงจับมันมาแบบนี้ ใช้นิ้วกลางกับนิ้วชี้ช่วยมันไว้ พันแล้วก็ดึงขึ้นมา ก็จะเป็นโซ่ละนะคะ พันแล้วดึงขึ้นมา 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 อันนี้สำหรับคนที่เป็นอยู่แล้วนะคะ ผ่านวิดีโอคลิปนี้ของครูไปได้เลยนะคะ พันแล้วดึงขึ้นมานะคะ อันนี้คือลักษณะของโซ่ เราก็จะถักโซ่ให้ได้ตามจำนวนที่ต้องการ เราจะเจอกันตอนที่เราได้จำนวนโซ่เป็นที่ต้องการของแต่ละคนแล้ว นะคะ แล้วเราจะขึ้นแถวใหม่ เมื่อเราถักโซ่ได้จำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้เหมือนเดิม ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้นะคะ ถักโซ่ขึ้นไปห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ พอสองคอ พันสองครั้ง แทงลงมาตรงที่เราทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ นะคะ แทงลงมาแล้วก็พันขึ้น ดึงด้ายตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ดึงออกทีละสอง มันจะได้หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ อ่า อีกครั้งหนึ่งนะคะ พอสองคอพันสองครั้ง ช่องต่อมานะคะ ทำเหมือนเดิม ช่องต่อมาแทงลงไป พันขึ้นมา ดึงออกทีละสอง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม มันจะต้องสามครั้ง นะคะ เหมือนเดิม พอสองคอ แทงลงมาช่องถัดมา ทำเหมือนเดิมนะคะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม แถวแรกเราจะได้แบบนี้ ต่อมานะคะ ให้เราโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พอสองคอนะคะ ให้นับช่องไปช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม เราลงช่องที่สี่ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ พอสองคอ ลงช่องต่อมา พอสองคอ ลงช่องต่อมา อีกครั้งหนึ่งค่ะ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ โซ่สามหนึ่งสองสามพอสองคอ นับไป หนึ่งช่องสองช่องสามช่องลงช่องที่สี่ พอสองคอลงช่องถัดมา ลักษณะงานแถวแรกจะเป็นแบบนี้ นะคะครูบอกอีกครั้งนะโซ่สามหนึ่งสองสาม พอสองคอนับหนึ่งนับสองนับสามลงช่องที่สี่ พอสองคอลงช่องถัดมา พอสองคอ ลงช่องถัดมา พอสองคอ ลงถัดมา ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ ทำให้สุดแถวนะคะเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่ เราก็จะจบแถวนี้โดยออพอสองคอสี่ครั้งตรงนี้นะคะ ลักษณะการจบแถวอันนี้กับอันนี้มันจะเหมือนกัน เราจะขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหันหลังกลับ พอสองคอ ลงช่องนี้ พอสองคอลงช่องนี้ พอสองคอ โซ่สามค่ะหนึ่งสองสาม ข้ามมาลงนี้ ลายนี้จะเป็นลายที่เหมาะสำหรับ คนที่เพิ่งเริ่มหัดถักโครเชต์นะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มลองหัดถักดูก่อนว่า พอได้ไหม เมื่อได้แล้วเราก็จะมาต่อเป็นเสื้อกันนะคะ หรือต่อเป็นชิ้นงานอื่นๆ เพราะลายนี้จะเราจะฝึกแค่สองอย่าง อย่างแรกก็คือฝึกการพันเข็มนะคะ แทงลงไปพันขึ้นมา แล้วก็ดึงออก เป็นลายง่ายๆ อันที่สองเราก็ฝึกโซ่นับหนึ่งนับสอง นับสาม สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ถักมานะคะ เราจะเจอกันอีกทีตอนที่จบแถวแล้วจะขึ้นแถวใหม่ ครูจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาดูขั้นตอนการจบแถวนี้นะคะ เราก็ได้สามขาแล้ว ขาที่สี่นี่เราก็ลงอย่างนี้เลย แทงลงไปตรงนี้เลย อืม อันนี้คือการจบแถว เราจะขึ้นแถวใหม่แล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่ห้า หันหลังกลับ นะคะ พอสองคอลงนี้ อันนี้ไม่ต้องลงนะ เพราะถ้าลงแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นเบิ้ล ลงนี่เลยนะคะ เพราะว่าโซ่ห้าเนี่ยเราก็นับหนึ่งขาไปด้วย อ่า ทีนี้เรามาดูลักษณะงานก็จะได้อย่างนี้ สำหรับจบแถวแล้วก็ขึ้นแถวนะคะ เป็นลายง่ายๆแต่ถ้าทำเป็นเสื้อนะคะหรือทำเป็น ผ้าสบายยาวๆ สำหรับไปวัดก็ได้แต่ต้องเป็นสีขาวนะคะถ้าเป็นผ้าเบี่ยงเขาเรียกผ้าเบี่ยงเหรอ เป็นผ้าสบายผ้าเบี่ยงสำหรับไปวัดนะคะก็ต้องถักสีขาว อันนี้สำหรับมือใหม่หัดถักนะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดถักนะคะถักลายง่ายๆไปก่อน จะทำให้ไม่เบื่อ แล้วด้วยความที่แบบมันมันไม่ซับซ้อนของลายนะคะมันจะทำให้เราเพลินๆ ครูจะจบแถวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แทงลงนี่เลย อันนี้ก็คือการจบแถว ขึ้นแถวใหม่ก็โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้เว้นไว้นะไม่ลงนะเพราะโซ่ห้านี่เรานับหนึ่งนะคะ ช่องถัดมา เพราะถ้าลงมันจะเป็นการเบิ้ลนะมันจะทำให้มัน มัน เกิน ขามันเกิน โซ่สาม เราก็จะมีสมาธิตอนที่เราพันสองครั้งนี่แหละ นะคะ สำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มหัดถักนะ ถักมานะคะ ลองถักดูนะ ลักษณะลายที่ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใครพอถักลายนี้ได้แล้วนะคะ มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน นะ นะคะ ครูได้สอนทำเสื้อตัวนี้ไป ซึ่งใช้ไหมที่ ครูสาธิตนี่แหละ ลักษณะของ เอ่อการลงลายก็จะคล้ายกันนะคะ ก็คือมันเป็นการพันพอสองคอ ลงในช่อง มันก็สำหรับลายนี้ครูคิดว่ามันไม่ยากเกินไปสำหรับมือใหม่หัดถักนะ ลองไปดูนะคะ ถ้าใครพอถักได้แล้ว แล้วอยากจะถักก็ให้ไปดูลายนี้ ซึ่งเป็นเสื้อตัวแบบโคร่งๆ เป็นเดรสเลยอะบางคนใส่เป็นเดรสนะคะ หรือถ้าใครตัวใหญ่ๆก็สามารถใส่เป็นเสื้อแบบสบายๆ แขนลักษณะแขนก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ครูสอนไปแล้วนะคะ ด้ายที่ครูใช้ก็จะเป็นด้ายรุ่นเดียวกันกับที่ครูสอนตัวนี้ ซึ่งมันทำให้คนที่เป็นมือใหม่หัดถักถักแล้วจะไม่เบื่อด้วยความแบบ ได้ที่มันมันเส้นใหญ่ไม่ไม่ ไม่เล็กจนเกินไปอะนะคะ เพราะถ้าเล็กเกินไปถ้าลองเริ่มถักแรกๆเนี่ย มันจะทำให้เราท้อ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ นะคะ ลองด้ายที่มันเส้นใหญ่ๆดูก่อน ทำให้มันออกมาเป็นตัวได้ก่อน มันก็จะไม่พอ มันก็จะไม่ท้อพอเราได้ชิ้นงาน ชิ้นงานแรกอะนะคะ และด้ายที่ใช้มันก็จะเป็น นุ่มๆ เวลารีดออกมาแล้วมันก็จะขึ้นเงา ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ